สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท สรุปข่าวประจำสัปดาห์
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวเกษรเกิดหลำ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท มอบหมายให้นางสาวสายฝนบัววัฒน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวสุวรรณาเปียโชติ นักวิชาการแรงงาน เข้าสังเกตการณ์การฝึกอบรม การดับเพลิงขั้นต้น และฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ณ บริษัทเฟมิน่าเลสไดเวิร์ก จำกัด มีลูกจ้างทั้งหมด เก้าสิบ คน โดยนายจ้างได้ดำเนินการให้ลูกจ้าง ฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟครบถ้วนทุกคน และสถานประกอบกิจการ ได้ให้ลูกจ้างเข้าร่วมฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้น จำนวน หกสิบ คน ผลการฝึกซ้อมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท ได้มอบหมายให้นางเรณุกาแจ่มแจ้ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมแกนนำอาสาสมัครแรงงานระดับตำบล ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แก่ผู้เข้าร่วมประชุม เรื่องการคุ้มครองแรงงานนอกระบบ และขอความร่วมมืออสร ให้สำรวจข้อมูลแรงงานนอกระบบ ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท มอบหมายให้นางสาวสายฝนบัววัฒน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมด้วยนางสาวสุวรรณาเปียโชติ นักวิชาการแรงงาน และนายเจตรินบุญเสริม นักวิชาการแรงงาน ตรวจความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ณ สถานที่ก่อสร้างอาคารสำนักงานอัยการจังหวัดชัยนาท พร้อมบ้านพัก ยี่สิบ หลัง พร้อมทั้งส่งเสริมให้นายจ้างจัดให้มีมาตรการการเฝ้าระวัง และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จำนวน สาม แห่ง ผลการตรวจพบว่านายจ้างปฏิบัติเป็นไปตามกฎหมาย และในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท มอบหมายให้นางเรณุกาแจ่มแจ้ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางณัฐธิชาภพร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวณัฐฐาธรรมศักดิ์ชัย นักวิชาการแรงงาน เข้าสุ่มตรวจปัสสาวะเพื่อค้นหาสารเสพติดในร่างกายลูกจ้าง ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยนาท และปกครองอำเภอ เพื่อติดตามการจัดทำมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานประกอบกิจการหรือมยส ที่ผ่านการประเมิน เมื่อปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในจังหวัดชัยนาท พบผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน หก ราย ภายในจังหวัด สี่ ราย และเป็นผู้เดินทางสัมผัสเสี่ยงสูง สอง ราย